สวัสดีเพื่อนๆสำหรับในส่วนของตัว Relic ใหม่นะฮะก็จะมาเป็นร่างของ Relic ประดับจักรวาลหรือก็คือเซตสองชิ้น ใครที่จะฟาร์มก็ต้องเข้าไปเล่นในส่วนของตัว Simulate Universe อันใหม่ ให้ผ่านเรียบร้อยก่อนนะฮะมันก็จะมีการปลดล็อกตัวของเซตใหม่แล้วก็สามารถเข้าไปเลือกฟาร์มไปเลย ซึ่งสองเซตนี้จะอยู่ใน dungeon ดันเดียวกันก็คือที่ฟาร์มดันเดียวกันเองเนาะเดี๋ยวผมจะพามาชมกันที่เซตแรกกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับในส่วนเซตแรกนะฮะผมพามาชมกันที่เซตของตัวละคร support เป็นหลักเลยดีกว่าฮะเป็นร่างของสองชิ้นเลยเป็นลูกแก้วแล้วก็ตัวของซอยนะฮะรูปลักษณ์หน้าตาก็ตามภาพที่แปะไว้ให้เลยร่างความสามารถฮะสองชิ้นถ้าเกิดว่าเราทำการใส่ครบเรียบร้อยแล้วจะมีการเพิ่มตัวของอัตราการฟื้นฟูพลังงานของผู้สวมใส่เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการสวมใส่ฮะแล้วก็ไม่ใช่ตัวละครแรกในการจัดทีมจะมีการเพิ่ม เอ ที เค หรือว่าพลังโจมตีฮะให้กับตัวละครแรกในการจัดทีมด้วยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ง่ายมากเลยตัวละครแรกคือตัวละครที่เราจัดทีมฮะเอาไว้หน้าสุดหรือคือตัวละครที่หนึ่งนั่นแหละส่วนตัวละครที่ใส่เซตนี้เราจะใส่ตำแหน่งไหนก็ได้ฮะขอแค่ไม่ใช่ตำแหน่งแรกจะไปด้านของตำแหน่งที่สอง สาม หรือว่าสี่ก็ได้ก็ถือว่าสามารถ buff พลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่ยืนอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งหรือว่าตัวแรกได้แล้วนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเข้าใจง่ายมากแล้วก็เซต buff ตรงนี้มันจะเหมือนกันเลยกับตัวของเซต buff อื่นๆคือเราสามารถให้คนทีมใส่ได้มากกว่าหนึ่งตัวมันสามารถ stack หรือว่าซ้อนทับกันได้ฮะยกตัวอย่างเช่นเราใช้งานทั้งสามตัวละครตั้งแต่สอง สาม สี่เนี่ยใส่เซตนี้หมดเลยตัวละครที่หนึ่งฮะจะได้ เอ ที เค เยอะมากๆอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยก็สามารถฮะใช้เทคนิคนี้ในการ boost เอ ที เค ให้กับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยต้องการค่า เอ ที เค แบบเยอะมากเซตนี้ก็ถือว่า buff ได้ค่อนข้างดีเลยฮะเพราะฉะนั้นตัวละครที่ใช้งานได้มักจะเป็นตัวละคร support เนาะจะเป็นตัวละครพาประสานตัวละครที่เน้นในการ buff ก็ได้หรือว่าตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ debuff ศัตรูอันนี้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันหรือว่าตัวละครเจ้าพวก healer อันนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานหรือว่าใส่ได้ขอแค่เนี่ยทำการ build stat ฮะที่ตัวละครนั้นๆต้องการให้เพียงพอก่อนแล้วค่อยมาใส่เซตนี้เอาไป buff ถือว่าสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยไม่จำเป็นฮะต้องเป็นตัวละครที่ผมแปะไว้ให้สี่ตัวละครนี้นอกเหนือจากนี้ถือว่าใช้งานได้ขอแค่เข้าเงื่อนไขเราเนี่ยต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานต้องการจะ buff เอ ที เค อันนี้ถือว่าใช้งานได้หมดเลยนะยกตัวอย่างเช่นฮะเราจะเอาเซตนี้ใส่ให้กับตัวของซีวูฟหรือว่าเปร่าก็ได้ฮะแล้วแต่แล้วก็ buff ฮะพลังโจมตีให้กับตัวของอาร์เครอนหรือว่าโยมิอันนี้ก็สามารถทำได้หรือว่าจะเป็นตัวละครที่ต้องการค่าพลังงานเยอะอยู่แล้วอย่างตัวของโรบินเนี่ยแล้วก็ buff เอ ที เค ให้กับตัวละครยืนสนามที่เป็นตัวแรกฮะอย่างเช่นตัวของดรเรโช หรือว่าใครที่จะเล่นทีมอย่างตัวของ Feixiao ผมคิดว่าก็สามารถ buff ตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะหรือว่าจะเป็นทีมอื่นทีม DoT ฮะที่ใช้ค่า เอ ที เค ในการทำ damage DoT อยู่แล้ว อย่างเช่นตัวของคาฟก้าให้ตัวของลวนเหมยใส่ ซึ่งเหมือนก็ต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานเยอะๆอยู่แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือว่าจะเป็นทีมที่ใส่ตัวของเหมย แล้วก็มีตัวของน้องไฟฟลาย ค่า เอ ที เค ของไฟฟลายก็ถือว่าเอาไป buff ตัวเองได้เหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าสามารถใช้งานได้ ตัวของเซตนี้จะเหมาะมากนะฮะกับตัวละครที่เน้นค่าฟื้นฟูพลังงานในการวนท่าไม้ตายเป็นหลักเนาะ แล้วก็เอาไปใช้ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครหนึ่งตัวในทีมที่เป็นตัวละคร ดี พี เอส ตัวเดียวนะฮะ ถ้าเกิดในทีมมีตัวละคร damage มากกว่าหนึ่งตัว ผมเชียร์ว่าไปหาเซตอื่นที่มัน buff ได้ทั้งทีมก็จะค่อนข้างเหมาะมากกว่านะฮะ แต่ว่าอันนี้มัน buff เยอะแต่ buff ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ ซึ่งเซตประดับนะฮะที่ให้ค่าเป็นค่าพลังงานแบบนี้ก็จะมีอีกสองเซตที่เป็นเซตเก่าเหมือนกันตามภาพนี้เลยเซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเร่ง action เนาะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นการ buff ตัวของความเสียหายที่มีธาตุเดียวกันกับคนใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดถามว่าไอ้สามเซตเนี่ยภาพรวมแล้วเราจะใช้งานตัวของเซตไหนดี อันนี้แล้วแต่ตัวละครแล้วก็แล้วแต่ทีมที่เอาไปใช้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเร่ง action ขึ้นมาเพื่อกด skill ก่อน อย่างเช่นให้โรบินเข้ามากด skill ก่อนอะไรแบบนี้ ก็ใช้เป็นตัวของเร่ง action ก็จะค่อนข้างเหมาะกว่านะฮะ หรือว่าใครที่ตัวละคร support ที่ใส่เนี่ยมันดันเป็นธาตุเดียวกันกับตัวของ damage พอดีไอเซตเพิ่มความเสียหายตรงนี้ก็จะเหมาะมากกว่าฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ที่กล่าวมาข้างต้นไอเซต เอ ที เค ที่เป็นเซตใหม่ตรงนี้ก็จะเหมาะมากกว่าด้วย อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเหมือนกันเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็จะรวมไปถึงตัวของเซตอันเก่าๆที่ buff ภาพรวมได้อย่างเช่นเซตที่ให้ค่าเป็น เอช พี แล้วก็ buff เอ ที เค ได้ทั้งปาร์ตี้เซตนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากกับตัวละครที่ เอ ที เค แล้วก็มีตัวละคร damage มากกว่าหนึ่งตัวเซตนี้มาได้ทั้งทีมก็จะค่อนข้างเหมาะมากกว่าฮะหรือว่าจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ให้เป็นค่า cri damage อันนี้ก็ให้ค่า cri dam ได้ทั้งทีมเหมือนกันตัวละครสาย cri ที่มีตัว damage มากกว่าหนึ่งตัวสองตัวแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเซตนี้ก็เหมาะมากกว่าเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครตัวละครนั้นๆต้องการค่าพลังงานเซตใหม่แล้วแบบ เอ ที เค อันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆแล้วนะฮะโดยรวมนะฮะตัวของประดับใหม่ที่เป็นในส่วนของตัว support แล้วก็ให้ค่าพลังงานเนี่ยผมมองว่าอยู่ในกลางๆแล้วแต่ว่าเรามีตัวละครใช้งานอะไรแบบไหนนะฮะมันก็จะมีเซตเก่าอยู่แล้วเนาะที่มีอยู่ที่สองเซตเป็นเรื่อง action อันหนึ่งแล้วก็เป็นในเรื่องของการ buff อันหนึ่งด้วยซึ่งเกิดว่าเราเงื่อนไข buff เนี่ยไม่ได้ธาตุเดียวกันตัวของเซตใหม่ก็ถือว่าน่าใช้เพราะว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายฮะแค่ใส่ไว้ตัวแรกก็ได้พลังโจมตีแล้วและก็ตัวละครที่ต้องการค่าพลังงานในการต่อท่าไม้ตายก็ถือว่าน่าใช้มากอย่างเช่นตัวของโรบินอย่างเช่นตัวของลวนเหมยอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่เป็นตัวแรกใช้ค่า เอ ที เค อันนี้ถือว่าสามารถใช้งานได้เลยนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวเซต support อันนี้นะฮะคุ้มไหมน่าใช้งานหรือเปล่าแล้วก็จะใช้งานกับตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ต่อไปในส่วนของเซตประดับอันสุดท้ายนะฮะจะเป็นเซตของตัวละคร damage กันบ้าง สอง ชิ้นที่กับเราใส่ครบเรียบร้อยแล้ว จะมีการเพิ่มตัวของ damage critical ให้กับผู้สวมใส่อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการเรียกหรือว่ามีการอัญเชิญ summon ออกมานะฮะตรงนี้จะมีการ buff ตัวของค่า cri dam เพิ่มเข้าไปอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราจะได้ค่า cri dam อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเลยฮะขอแค่เข้าเงื่อนไขของการ summon หรือว่าการอัญเชิญ ซึ่งการ summon หรืออัญเชิญตรงนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นการอัญเชิญอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่บนแถบ action ยกตัวอย่างเช่นฮะตัวของนายพลจิงหยวน ที่มีการอัญเชิญ Lightning Lord อยู่บนแถบ action ตรงนี้ ก็น่าจะนับว่าเป็นการอัญเชิญหรือว่า summon เหมือนกัน หรือว่าตัวของโทปาสที่มีการเรียกตัวของหมูนัมมี่ออกมา แล้วก็มีแสดงอยู่บนแถบ action ตรงนี้ และก็ตัวใหม่ล่าสุดเนาะอย่างตัวของหลิงชาก็คิดว่าน่าจะนับเป็นตัวของการอัญเชิญเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ฮะเราสามารถเข้าเงื่อนไขมีการ buff ค่า cri dam เพิ่มขึ้นได้ทั้งหมดเลย ซึ่งตัวละครณปัจจุบันที่มีการอัญเชิญน่าจะมีแค่ สาม ตัวละครนี้ เท่าที่ผมนึกออกแล้วก็จำได้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีตัวไหนเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ เซตนี้คือตรงไปตรงมามาก เรามาดูกันที่ตัวของ damage ก่อนละกันอย่างตัวของหลิงชาเนี่ยเขาเป็นตัวละคร support ตัวละคร heal เนาะผมคิดว่าค่า cri damage เนี่ยยังไงเราไม่ได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้ว เราจะโฟกัสไปที่ตัวละคร damage อีก สอง ตัวนะฮะที่มีการอัญเชิญ ตัวแรกเลยก็คือตัวของนายพลจิงหยวนฮะจิงหยวนผมมองว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าเรามาถึงเนี่ยเราจะมีตัวของ Lightning Lord อยู่แล้ว เราจะได้ค่า cri damage สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แบบฟรีๆแบบนี้ตลอดเวลา และทุก action ฮะทั้ง Lightning Lord โจมตีจิงหยวนโจมตีเอง เราก็จะมีการ buff ค่าตัวของ cri dam ได้ทั้งหมดทุกการกระทำอยู่แล้ว แล้วก็ตัวของจิงหยวนเนี่ยมีการเล่นเป็นค่า cri ลงค่า cri rate cri damage เป็นหลักอยู่เลยฮะผมจะมองว่าเซตนี้ค่อนข้างเหมาะกับตัวของจิงหยวนมากๆเหมือนกัน ใครอยากจะอัพตัวของ relic เก่าฮะที่ใช้เป็นเซตธรรมดาเซตโลกหกแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ฮะเป็นตัวของเซตใหม่เอาค่า cri dam เยอะไปเลย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเหมาะแล้วก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันถัดมาฮะเรามาดูที่ตัวของโทปาสโทปาสก็แน่นอนฮะ basic เรียกนัมบี้มาอยู่แล้วก็สามารถใช้งานตัวของเซตนี้ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ฮะมันก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่ทั้งสองคนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็เป็นเซตที่เหมาะมากเลย ก็คือเซตตามภาพตรงนี้ฮะเซตตามภาพตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการเก็บตัวของ stack นะฮะซึ่งตัวของโทปาสเนี่ยจะที่ผมลองดูมาแล้วนะฮะเซตนี้ถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วเซตนี้จะเป็นเซตที่ดีที่สุดฮะเพราะฉะนั้นแล้วเซตใหม่ที่บอกค่า cri dam เนี่ยผมมองว่าโทปาสใช้งานไม่ค่อยเหมาะนะฮะเพราะว่าตัวของเซตนี้เนี่ยมันมีการบวกค่า cri damage อยู่แล้ว มีการบวกฮะ damage จากการโจมตีต่อเนื่องอยู่แล้ว ซึ่งตัวของโทปาสก็ damage ทั้งหมดเลย เป็นการโจมตีต่อเนื่อง แล้วก็ตัวของโทปาสนะฮะมันเก็บ stack ได้ค่อนข้างง่าย และก็เร็วอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาด้านการเก็บ stack ฮะซึ่งทีมที่โทปาสลงก็สามารถช่วยเก็บได้ด้วย เพราะฉะนั้นฮะโทปาสจึงเหมาะกับเซตนี้มากกว่าเซตใหม่ จึงไม่มีความจำเป็นเลยใครที่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปฟาร์มเลยฮะแต่ว่าตัวของจิงหยวนเนี่ยเขาจะใช้เซตนี้ได้ไม่ค่อยเหมาะเพราะว่า จะเก็บ stack ค่อนข้างช้า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นจิงหยวนเนี่ยเซตใหม่ที่บวกค่า cri dam ก็ถือว่าค่อนข้างใช้คร่าวๆตัวของเซตใหม่ก็น่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวที่ใช้ได้นะโดยภาพรวมผมมองว่าเซตนี้ก็ยังไม่ค่อยคุ้มค่ามากนะฮะเพราะว่าตัวของโทปาเนี่ยเขาก็มีตัวของเซตอื่นอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าจิงหยวนเนี่ยใครที่บิวเซตเก่าโอเคอยู่แล้ว ผมมองว่าก็ใช้เซตเก่าไปเลย ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เซตนี้น่าจะเป็นของตัวละครใหม่ๆ ในอนาคตฮะที่เป็นสาย cri แล้วก็เล่นค่า cri damage อะไรแบบนี้ คิดว่าน่าจะเหมาะ ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ณตอนนี้เซตนี้ ผมมองว่าเฉยๆนะ มีเซตอื่นที่เหมาะกว่านั่นเองนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะฮะเราจะมาคุยถึงความคุ้มค่าว่า สอง เซตนี้เนี่ยมันน่าฟาร์มมากน้อยแค่ไหนฮะส่วนตัวผมมองว่าประดับ สอง เซตนี้ยังไม่ค่อยน่าฟาร์มเท่าไหร่ณปัจจุบันฮะเหตุผลแรกเลย มันจะมีเซตที่เฉพาะทางมากอย่างเซตที่ต้องอัญเชิญก่อน ณ ปัจจุบันนี้ตัวอัญเชิญเนี่ยมันมีแค่ สอง ตัวฮะก็คือ Lightning Lord แล้วก็ตัวของ Dummy ของตัวโทปาสแต่ว่าโทปาเนี่ยมันมีเซตอื่นที่ผมมองว่ามันเหมาะแล้วก็ดีกว่าอยู่แล้ว ก็จึงไม่ได้ใช้เซตนี้ไป ก็จะเหลือแค่ตัวของจิงหยวนกับ Lightning Lord แค่ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครปั้นเซตเก่ามาลงตัวอยู่แล้วมาดีอยู่แล้ว ผมก็มองว่าใช้เซตเก่าไป ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งเป็นเซตของ support อันนี้ถือว่าพอใช้งานได้เลย เพราะว่ามันจะมีตัวเลือกอันเก่ารวมเนี่ยจะมีอยู่ที่ สาม เซต ถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าเงื่อนไขฮะอันเก่าอย่างเช่น ไม่ต้องการเร่ง action แล้วก็ตัวที่เป็นตัว damage เนี่ยไม่ได้ธาตุเดียวกันด้วย เซตใหม่ที่เป็นเพิ่มพลังงานตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าใช้ ใครที่เข้าเงื่อนไขอะไรประมาณนี้ ก็สามารถฟาร์มหาตัวของเซตใหม่อันนี้ได้เหมือนกัน ผมมองว่าเซต support เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกเพราะว่าเซต support เนี่ยมันมีอีกหลายอันฮะที่ใช้งานได้ไป buff cri ก็ได้ buff เอ ที เค หมู่ก็ได้ อะไรประมาณนี้มันใช้งานได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายนะฮะผมจึงว่าว่าด่านนี้ณปัจจุบันยังมีตัวละครใช้งานได้ค่อนข้างน้อยอยู่ คงต้องรอตัวละครในอนาคตฮะอาจจะมีตัวละคร support หรือว่าตัวละคร damage เหมาะๆมา ใช้ตัวของเซตนี้ก็เป็นได้ สุดท้ายฮะใครคิดเห็นยังไง สองเซตนี้คุ้มค่าฟาร์มหรือเปล่า หรือว่าฟาร์มไปแล้วให้กับตัวละครไหนดี ก็ลองมาแชร์ ลองมาคอมเมนต์กันได้เหมือนกันนะฮะ ดาว Genshin ซี ซี รวมถึงเกมอื่นๆ กว่า สองร้อย เกมชั้นนำรางดาวก็มี Genshin Zenless คือมีครบเลย ที่สำคัญฮะทุกเกมทุก ไอ ดี รับประกัน ไอ ดีกับเพื่อนปลอดภัยให้ห่วง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเนาะและก็สุดท้ายฮะก่อนจะไปก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดกับนะเจ้าผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย